ชวนเพื่อนมาเล่นเกมทายใจกับผีที่คุณเลือก บ่งบอกลึกๆว่าคุณกลัวแฟนเรื่องไหนที่สุด มาเล่นเกมกันนะครับ เทศกาลฮาโลวีนอาจจะผ่านไปแล้วนะครับ เรามาลองเล่นเกมทายใจเกี่ยวกับผีกันหน่อยนะครับ โดยเราจะมีผี สี่ตัวนะครับ ให้คุณเลือกหนึ่งในสี่นี้นะครับ และบ่งบอกภายในจิตใจของคุณนะครับ ว่ากลัวแฟนเรื่องไหนมากที่สุดอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ คนที่เลือกผีน้อยแคสเปอร์รูปร่างโปร่งใสน่ารัก cute ๆมีนามว่าผีน้อยแคสเปอร์เดิมทีแคสเปอร์เป็นเด็กผู้ชายที่เสียชีวิตในตอนเด็กทำให้ยังติดอยู่ในความขี้เล่นอยู่มากๆนะครับ แสนซนสุดๆไปเลย และถ้าคุณเลือกผีน้อยแคสเปอร์คุณจะกลัวแฟนในเรื่องนิสัยเด็กน้อยของคุณ ไม่ใช่เรื่องเล่นซนซนกระตางอะไรนะครับ แต่เป็นด้านเด็กน้อยของคุณ เช่น พวกของสะสม นิสัยเด็กน้อยที่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าถ้าแฟนรู้อาจจะไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เพราะว่าวีรกรรมที่คุณซ่อนไว้มันธรรมดาซะที่ไหนกันเชียว คนที่เลือกแดร็กคูล่าผีดูดเลือดในตำนานที่สาวๆหลายคนชอบ แม้อุปสรรคในการใช้ชีวิตช่วงกลางวันจะลำบากยากเย็นแสนเข็ญ ก็สามารถทดแทนด้วยการตะลุยราตรีจุ๊บคอสาวๆแล้วดูดเลือด และถ้าคุณนะครับเลือกแดร็กคูล่าคุณจะกลัวแฟนรู้ในเรื่องการเที่ยวกลางคืน ชีวิตราตรีมันสนุกสนาน เธอจ๋าโปรดเข้าใจ แต่ถ้าไม่เข้าใจการหนีเที่ยวจะเป็นอีกทางเลือกของคุณ เลยต้องมานั่งกังวลเสี่ยงทายแฟนจะจับได้ไหมนะ จับได้หรือเปล่า นี่เป็นเรื่องที่คุณกลัวแฟนรู้มากที่สุด คนที่เลือกโครงกระดูกผี เนื้อเปื่อยแล้วต้องเหลือแต่โครงกระดูกจนกลายมาเป็นผีโครงกระดูกแห่สุดเฮฮา แล้วผีโครงกระดูกสุดร่าเริงนี้ก็เป็นตัวเอกในการดำเนินเรื่องของหนังการ์ตูนเยอะแยะมากมายไปหมด และถ้าคุณเลือกผีโครงกระดูกก็จะกลัวแฟนรู้ในเรื่องของสุขภาพ ทั้งที่มันยังเป็นเรื่องที่ควรบอกแฟน แต่คุณกลับกลัวมากๆที่จะบอกแฟนไป เพราะไม่อยากให้เขากังวลใจในเรื่องสุขภาพ แล้วก็เป็นห่วงเรา เลยเอาความร่าเริงมากลบเกลื่อนอีกที แบบนี้ต้องหาจุดตรงกลางแล้วคุยกันเถอะครับว่า อย่าเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเลยนะครับทุกคน สุดท้ายนะครับ คนที่เลือกมัมมี่ ถ้าบ้านเรามีปูโสมเฝ้าทรัพย์ ทางอียิปต์ก็มีมัมมี่เฝ้าทรัพย์เหมือนกัน มัมมี่คือศพที่โดนดองแล้วพันด้วยผ้าสีขาวทั่วตัว และมันมีที่เราเห็นในหนัง หลายเรื่องก็จะมีหน้าที่ในการเฝ้าทรัพย์สมบัติ และล่าสุดคอยบุกพีระมิดหรือดันเจียน เรียกว่าสังหารโหดกันเลยทีเดียว ถ้าคุณเลือกมัมมี่คุณจะกลัวแฟนรู้ในเรื่องของเงิน เงินที่นี้หมายถึงการช้อปปิ้ง ซ่อนเงิน หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเงินทั้งหมด คุณกลัวแฟนรู้เรื่องนี้มากที่สุด แม้ว่ามันจะเป็นเงินของคุณเอง แต่กลัวแฟนจะตี เพราะใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินตัว เดี๋ยวมันจะลงตัวด้วยท่าไม้ตาย เขาขอโทษนะครับ อ่า เรื่องนี้ต้องเหยียบให้มิด ห้ามแฟนรู้เลยเด็ดขาด เอาละครับ คำถามวันนี้นะครับ ผมถามว่า คนที่กลัวแฟนรู้ในการเที่ยวกลางคืนนั้นเป็นความหมายของภาพใดนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม